สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคน มื้อนี้ยายบุญ คือใส่หมวก ไก่ <laughs> ใส่หมวกกุกไก่ เฮ็ดหยังวะติมื้อนี้ยายบุญ สิเฮ็ด วัตถุดิบในการปรุงปลาร้านะคะมื้อนี้เฮ็ดปลาร้าบองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ FC ที่ ข่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กำลังซอยข่า เตรียมวัตถุดิบไว้เฮ็ดบองปลาร้าพี่น้อง สวัสดีนะคะทักทาย FC ของเฮาทั่วโลกบ่ว่าจะประเทศใดก็แล้วแต่ที่เป็นแฟนคลับเป็น FC ของยายบุญเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามตั้งแต่ แรกๆเด้อจนป่านนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ เว้าก็ต้องขอโทษขออภัยในจังน้อยบ่ได้เหลียวเบิ่งหน้ากันเนาะ ค่าแต่เฮ็ดเวียกคือว่า ก็ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามกันมาจนให้กำลังใจกันจนณถึงซุมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ยายบุญบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานสียังบ่แล้วดีเด้พี่น้องยังบ่แล้วดียังหลายหลายหลายอย่างที่จะต้องเก็บงานอยู่นะคะเก็บรายละเอียด จังประตูนี่ก็ยังบ่ทันได้ทาสีนะคะน้องๆมันก็บอกว่าทาสีใหม่ในยายมันดำโพดว่าซั่น มันกึมโพดว่าซั่น จะเอาสีใดดีล่ะพี่น้องเบิ่งหน้าตามื้อนี้ยายบุญก็บ่ได้ทาแป้งแต่งตัวอิหยังหรอกพี่น้อง อาบน้ำก็ลูบๆแป้งฝุ่นแป้งหยังธรรมดาเฮาแน่แล้วก็ ออกไปใส่บาตรมื้อนี้บ่ได้เอากล้องไปถ่ายบ่อนใส่บาตรให้เบิ่งเพราะว่าหยังมาติ อันฝนมันตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้นยายบุญก็เลยบ่ได้เอากล้องไปนำ บัดนี้อั่น ใส่บาตรใส่หยังแล้วข้าวบ่ทันกินดอกบ่ทันได้อยากข้าวพี่น้องกินกาแฟแล้วก็เลยบ่ทันอยากข้าว พอแล้วก็ไปเลาะเบิ่งนาฝนตกลิ้นแหน่ว่าข้าวมันซื่นขึ้นแหน่บ่ว่าซั่นข้าวก็ไคแหน่ข้าวซื่นขึ้นแหน่แล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันได้มีน้ำมันบ่ทันได้มีน้ำคันมีน้ำก็สิให้เพิ่นไปฉีด ยาโน บัดนี้ยายอุบลก็สิ เฮ็ดหยังแหน่ กะจอกกะแจกอยู่พี่น้องก็นี่ล่ะ เฮ็ดงานบ้านก็กอกะแกกยังบ่ทันแล้วหน้าบ้านเนี่ยก็ยังบ่ทันได้แล้วเดะพี่น้อง สิไปหาดินสิไปซื้อดินเพิ่นสั่งดินเพิ่นจักรถหนึ่ง สิมาเฮ็ดหน้าบ้าน เอามาถมไว้หน้าบ้านแล้วก็สิอันก่ออิฐขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ ลาดปูนก็สิเบิดปูนประมาณสัก2ถุง เบิดปูนประมาณสัก2ถุงแล้วก็สิก่ออิฐกำแพงขึ้นพอมันบ่โล่งปานใดกัน ไก่กันกากันหมากันหยังเนาะพี่น้องจักหน่อยหนึ่งจัก4-5ก้อนจั่งซี้นะจัก4-5แถวขึ้นมา หน้าบ้าน บัดนี้ ประตู แล้วก็ปันลมปันทรายข้างบนยายบนก็สิเปลี่ยนสี ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปนะคะสำหรับ การซ่อมแซม บ้านเนาะ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดหยังบัดนี้สิเฮ็ดหลังบ้านบัดนี้สิเฮ็ดหลังบ้านก็คือจัดการเรื่องท่อที่สั่งมาแล้วนะพี่น้อง ยายบนก็สิจัดการเรื่องท่อที่สั่งมา ก็สิเอาน้ำเอาหยังใส่นะคะแส่กรดแส่ด่างของกรดออกแล้วจั่งสิเตรียมหาหอยขมเฮามาลงพี่น้อง แต่ก็สิค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเป็นค่อยไปตั้งแต่กลับมายายบนยังบ่ทันได้พักผ่อนจักมื้อเลยพี่น้อง บัดนี้มื้อวานนี้ ขัดหน้าตรงหน้าต่างเนาะที่เฮาทาสีแล้วมันกระเด็นใส่ ก็ขัดหน้าต่าง ไปเช็ดไปหยังออกสีที่มันกระเด็นใส่บัดนี้ยามมื้อแลงมันบ่ายๆฝั่งทางนั้นมันแดดร้อนแรง ก็เลยเซาเฮ็ด ก็เลยคิดได้ว่าโอ้มันก็ใกล้สิ วันจันทร์อีกแล้ว ก็บอกกับ FC ไว้ว่า อาจจะเป็นวันจันทร์สิเฮ็ดน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกปลาทูออกจักชุดหนึ่งก่อน ก็สิบ่หลายปานใดนะคะก็สิบ่หลายปุกปานใดดอกแต่ว่าก็สิเฮ็ด ให้สำหรับ FC ที่เพิ่นรอนะเพิ่นสั่งมาตั้งแต่ก่อนที่ว่ายายบนมาถึงใหม่ๆแล้วนะคะเพิ่นสิสั่งว่าพอดียายบนย้ายมาบ้านก่อนก็เลยยังบ่ได้ส่งให้เพิ่น บัดนี้ยายบนก็เลยว่าสิเริ่มเฮ็ดเบิ่งจักชุดสองชุดวันจันทร์นี่ก่อนจั่งซี้น่ะสิส่ง สิเริ่มรับออเดอร์ไว้แล้วก็วันจันทร์วันอังคารอาจจะเอาไปส่งจั่งซี้น่ะพี่น้อง บัดนี้ ยายบนก็เลยมานั่งเฮ็ดมื้อวานนี่ก็เลยมานั่งเฮ็ดพอมานั่งเฮ็ดเนาะคือว่า เป็นปลาร้าเฮาจั่งซี้ก็มันบ่ได้มีปลาร้าบดเด้พี่น้องบ่ได้มีปลาร้าบดยายบนยังบ่ทันไปหาติดต่อว่าบ่อนใดที่เพิ่นเฮ็ดปลาร้าบดส่งให้เฮาได้แหน่บ่อิหยังซี้ยังบ่ทันได้หา บัดนี้พอดีว่ายายบนน่ะมีพี่ฮักอยู่ทางลพบุรี เพิ่นก็อยู่บ้านแถวนี้ล่ะ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเพิ่นเลยได้ปลาร้าปลาขาวมา ถังสีหนึ่งนี่เพิ่นขาย600ว่าซั่นก็เทิงน้ำเทิงตอนเทิงหยังล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นปลาร้าที่บดแล้วเนาะบัดนี้ก็เลยเมื่อวานก็เลยคิดได้ก็เลยมานั่งบดเอาเครื่องบดที่เฮาบดข่าตะไคร้บดหอมกระเทียมนั่นล่ะเอามาบดปรากฏว่า หนังปลาขาวเนาะหนังปลาขาวมันเข้าไปพันอยู่ ใบมีดบ่อนเกลียวใบมีด แล้วมันเฮ็ดให้บ่หมุนยายบนก็ว่ามันคือบ่หมุนก็กดกดไปกดมาปรากฏว่ามันไหม้พี่น้อง <laughs> ไดไหม้ มอเตอร์มันไหม้มอเตอร์เครื่องปั่นมันไหม้ยายบนสิได้ซื้อใหม่ บัดนี้ มื้อนี้ก็ต้องใช้มือเด้อบัดนี้พี่น้องใช้มือตำเอาก็สิได้ใช้มือตำเอาซะก่อนเดี๋ยวได้ไปตลาดจั่งสิได้ไปซื้อเครื่องบดมาใหม่โอ้ยเงินก็แฮ่งแต่บ่มีห่ามึงเอ้ยว่าซั่นดอก ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง อันใดเฮายังบ่ทันได้รู้บ่ทันได้เห็นเฮาก็มาอยู่มันก็บ่ได้อยู่บ้านหลายปีแล้วเนาะก็มาอยู่บ้านก็เฮาก็คอยศึกษาเรียนรู้ใหม่แล้วว่าเฮาสิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดดำรงชีวิตของเฮาจั่งใดทำมาหากินจั่งใดเนาะหั้นล่ะค่อยๆเฮ็ดไปเงินคำเฮาก็บ่ได้มีบ่หลายเฮาก็ประหยัดใช้เฮาก็ save สิใช้จ่ายแนวใดก็คิดหน้าคิดหลังอยู่ยายอุบลก็ได้พี่น้องหั้นล่ะบัดนี้ก็เลย ว่างๆแล้วก็บ่ถือว่าว่างดอกเว้าเรื่องว่างานน่ะมันมีแต่ว่าเฮาก็ต้องปลีกเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกเนาะสิเฮ็ดตั้งแต่งาน บ่มีรายได้เข้ามาเลยมันก็ทุกอย่างก็คือต้องใช้เงินพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ต้องใช้เงินบัดนี้ยายอุบลก็เลยต้องก็ แบ่งเวลาตรงนั้นมาหาเงินนำแหน่เฮ็ดของขายเนาะประมาณนี้เนาะ เอาเป็นว่า ผู้ใดสิสั่งแนวใด สิสั่งน้ำพริก ปลาทูน้ำพริกปลาร้าก็ออเดอร์เข้ามาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องยายอุบลจะเริ่มละสตาร์ทละ สตาร์ทละพี่น้อง ผู้ใดสิจองคิวไว้แล้วผู้ใดสิจองไว้แล้วนะ ออเดอร์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อยายอุบลสิรับออเดอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ เป็นชุดเป็นชุดไปเนาะ ถ้าเสร็จงานกระจอกกระแจกของเจ้าของแล้วก็เดี๋ยวก็มีเวลาก็จะลุยเต็มที่ละพี่น้องบัดนี้ บ้านซองก็โอเคแล้วล่ะ ค่อยๆเฮ็ดเอา ปรับปรุงไปเอา ซักผ้าไว้ มื้อ เอาบ่แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อวันพระบ่พี่น้องก็สิได้ไปวัดเด้บัดนี้ สิได้ไปเฮ็ดบุญสิได้ไป ถ้าวันพระเข้าพรรษาหรือว่าอิหยังนี่เพิ่นก็จะพากันไปวัดพี่น้องบ่ได้ใส่บาตรอยู่กับ ถนนรอบบ้านคือทุกมื้อ ก็ต้องไปร่วมกันอยู่ที่วัดพระเพิ่นบ่ออกมาบิณฑบาต เราก็ต้องไปกันที่วัด คิดฮอดคิดถึง FC สุผู้สุคนล่ะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยมานะคะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยมาหนึ่งก็ห่วงแมวนะคะแมวอยู่จั่งใดกินจั่งใด แมวนี่ยายอุบลบ่ได้ขังเด้อค่ะเด้อบ่ได้ขังปล่อยไว้ในบ้านนั่นล่ะปล่อยไว้ในบ้าน บางเทื่อเขาก็ลอยออกมาเล่นมาหยังแหน่แต่เขาก็ยังย้านๆ เขาก็เบิ่งความปลอดภัยของเขาอยู่นะคะเพราะว่ามันมีหมาพี่น้องมันมีหมา หมายายอุบลก็2ตัวอยู่นี่ มื้อเช้าก็ให้เพิ่นมาฉีดยาคุมให้ เพิ่นมาฉีดยาคุมให้หมาแต่ว่าแมวนั่นโอเคอยู่แมวเราเฮ็ดหมันเรียบร้อยวัคซีนเราก็ฉีดแล้ว ปีหน้าจั่งสิได้ฉีดใหม่ปีหน้าเดือนมิถุนาจั่งสิได้ฉีดอีก วัคซีนสำหรับน้องเหมียว บัดนี้หมานี่ก็ฉีดยาคุมไปแล้ววัคซีนเขาก็ฉีดไปแล้วก็สิเป็นประมาณเดือน กันยาตุลาจั่งสิได้ฉีดอีกว่าซั่นเพิ่นว่าปีหนึ่งฉีด2เทื่อวัคซีนสำหรับพิษสุนัขบ้าเนาะ ยายอุบลมีสองตัวพี่น้องมีหมาสองตัวมีแมวสองตัว กะจั่งใดล่ะหมานี่คือ แต่ก่อนสิไปภูเก็ตพู้นเดะเจนนี่เอาเขามาเลี้ยง เพราะว่า คนเขาสิเอาไปปล่อย PDJ นำกันน่ะเพิ่นสิเอาไปปล่อยวัดว่าซั้นก็เลยเลโตนก็เลยเอามาเลี้ยง ก็เลยได้ผูกพันเป็นภาระมันก็ออกลูกมีลูกตัวหนึ่งลูกมันก็ใหญ่แล้วพี่น้องสีน้ำตาลสีเดียวกันกับไอ้อิชินั่นล่ะ ก็เลยเลี้ยงเขามาพี่น้อง เป็นบ่มีแดดเด้เบิ่งมันอากาศครึมๆมันถึงได้ดำๆบ่มีแดดฝนตกลิ้นเบิดคืนเมื่อคืนพี่น้องฝนตกลิ้นเบิดคืน ถามว่าตกแห้งบ่แห้งบ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนแต่ว่าก็ลิ้นปอกแปกปอกแปก ดินพอไล่ๆล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ครึมๆอยู่ ครึมๆอยู่สองมื้อแล้ว ยายอุบลกะ บ่ทันได้ไปทุ่งนาจักมื้อมีแต่พ่อเลาไป เดี๋ยวหั่นข่าหั่นตะไคร้ หั่นข่าหั่นตะไคร้พึ่งจักหน่อยก็สิเอาไปคั่วพี่น้องเอาไปคั่วให้สุกคั่วให้หอมแล้วจั่งสิเอามาตำ ต้องใช้มือตำล่ะพี่น้องเพราะว่ายายอุบลบ่มีอันนั้นแล้วบ่มีเครื่องปั่นแล้ว เครื่องปั่นห้างแล้ว เครื่องปั่นห้างแล้วสิได้ซื้อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย งวดนี้ก็สิตำขายพอได้ทุนซะก่อนจั่งสิได้ <laughs> ซื้อเครื่องปั่นพี่น้อง คิดฮอดภูเก็ตคิดฮอดหนองบัวคิดฮอดป่าตองอยู่แต่ว่าก็เบิ่งในเหยื่อข่าวภูเก็ตอยู่อัน บางลาเนาะถนนบางลาถนนคนเดิน ผับซิโรชันแหน่หยังแหน่เขาเจ้าเริ่มเปิดแล้วล่ะพี่น้องเริ่มเปิดแล้วแต่ว่าก็บ่รู้ว่านักท่องเที่ยวเขา เข้ามาได้หรือยัง เบิ่งอยู่เบิ่งข่าวเบิ่งสถานการณ์ของป่าตองภูเก็ตอยู่เพราะว่า แม่นเราจากมาเราก็คิดฮอดนะพี่น้องคิดฮอดอยู่ ก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์มีความคิดถึงอยู่เพราะว่าเราก็อยู่โดนเราก็ผูกพันเนาะ ก็ผูกพัน ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ดอกก็เบิ่งสถานการณ์เบิ่งข่าวเบิ่งหยังอยู่ก็บ่รู้ว่า <laughs> ยายอุบลสิมีโอกาสได้ไปอีกบ่ ได้กลับมาอยู่บ้านเดี๋ยวจั่งซี้ก็สิทำมาหากินอยู่บ้านเรานี่แหละพี่น้องเพราะว่าไปก็ งานก็หายากเด้ออยู่ป่าตองเดี๋ยวนี้งานก็หายาก งานแม่บ้านโรงหลอกโรงแรมจั่งซี้ก็ ส่วนมากก็เพิ่นก็จะรับ พวกต่างด้าวแหมพวกพม่าพวกเนปาลพวกหยังซี้นะเพราะว่าเขาอยู่ประจำเนาะเขาจะมีนายจ้างมีหยัง ลงทะเบียนกันขึ้นทะเบียนกันนายจ้างลูกจ้างเขาก็สิจ้างผูกขาดกันคนไทยส่วนมากเนี่ยจะ ไปเฮ็ดงานแบบจั่งใดล่ะเป็นธุรกิจของตัวเองแหน่หยังแหน่เปิดร้านนวดร้านบาร์อิหยังซี้เนาะเปิดร้านอาหารตามสั่งอิหยังซี้ น่ะเป็นของคนไทยอยู่แต่ว่าคันลูกน้องนี่เพิ่นก็จะเอาพวกต่างด้าวล่ะหลายกว่า สำหรับคนไทยก็เลยตกงานได้บัดนี้พี่น้อง ก่อสร้างก็มีแต่พม่าไปเฮ็ดคนไทยฮอดแต่บ่มี ยายอุบลก็เฒ่าแล้วคือสิบ่มีโอกาสได้ไปทำงานอยู่พุ่นอีกแล้วล่ะ ไปบ่ไหวแล้วพี่น้องก็สิทำมาหากินกอกๆแก๊กๆอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าหนาวก็สิเฮ็ดผ้าพันคอขายแหน่ช่วงธรรมดานี่ก็สิเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าพริกปลาทูส่งให้กับ FC ลูกค้าเฮาแหน่ พอได้กินได้ใช้ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องพอได้หมุนเวียนพอได้ใช้จ่ายเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องจ่ายเนาะ มื้อนี้จ่ายค่าน้ำไป145บาทพี่น้อง จ่ายค่าน้ำไป145บาท แต่ว่าค่าไฟนั่นพอแล้วว่ายังบ่ทันได้เสียดอกเพราะว่า รัฐบาลก็ยกเลิกให้โควิด3เดือนเดือนหน้า บ่แม่นเดือนหน้าหรือเดือนนี้ล่ะประมาณวันที่23นี่ก็อาจจะได้เสียตามปกติล่ะบัดนี้ ได้ใช้น้อยใช้หลายใช้เท่าใดก็สิได้เสียกันเดะบัดนี้ ยายอุบลก็มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังนะคะว่าจะ เฮ็ดปลาร้าบองส่งแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดปลาร้าบองเฮ็ดพริกปลาทูพริกแมงดาเหมือนเดิมแล้วนะคะผู้ใดจะ สั่งจองออเดอร์เข้ามาก็รัวๆเลยนะคะ เตรียมผู้ใด ต้องการอยากเอาไปไว้ถ้ากิน ติดตู้กับข้าวติดตู้เย็นไว้นะคะไปไสมาไสก็มีผักมีหมี่ก็เอาออกมากินได้ บ่ต้องคิดหา กับข้าวเมนูยากสำหรับมื้อใดเราบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะอยากคิดอยากกินอาหารอีสานปลาร้าบอง พริกปลาทูพริกแมงดา หยิบออกมากินได้จั่งซี้นะพี่น้อง ยายอุบลก็สิได้ขายให้กับลูกค้าเก่าๆ FC เฮานี่ล่ะเพิ่นเคยสั่งประจำเพิ่นก็เอาประจำพี่น้องบางคน4เที่ยว5เที่ยวนะเที่ยวละ4ปุกเที่ยวละ6ปุก สั่งตลอดสั่งประจำ เพิ่นว่าเคยสั่งนำผู้นั้นผู้นี้แล้ว แต่ว่าบ่คือของเจ้ามาถืกของเจ้าแล้ว กินของยายอุบลแล้วแบบว่าถูกปากถูกใจ ก็เลยเป็นลูกค้าประจำจั่งซี้ก็มีนะคะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนเนาะที่อุดหนุน ถ้าผู้ใดมักรสชาติแบบใดติชมมาได้นะคะเราก็จะปรับปรุง แก้ไขให้มันถูกปากถูกคอ กับลูกค้าที่เพิ่นกินเนาะบ่เฮ็ดเผ็ดแรงค่ะยายอุบลบ่เฮ็ดเผ็ดแรง ของเราจะ สูตรเราบ่ใส่กระชายเด้อค่ะเด้อมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดมีมะขามเปียกนะคะ มีพริกป่น สูตรเราจะบ่ใส่ กระชายนะคะบ่เครื่องบ่หลายนะคะเครื่องเทศบ่หลายหลายก็สิ มีข่ากับ ตะไคร้นี่ล่ะนะคะข่ากับตะไคร้นี่ล่ะเครื่องเทศของเราที่จะเน้นแน่ เพราะว่ามันจะดับกลิ่น ปลาร้าได้นะคะก็ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับ FC สู่ผู้สู่คนที่ ลูกค้าสู่ผู้สู่คนที่ อุดหนุนมานะคะก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวได้เด้อค่ะเด้อบาดนี้อะยายอุบลก็จะเตรียมทำงานเดี๋ยวจะไปเอาผ้าออกจากเครื่องตากให้พ่อก่อนซักผ้าไว้เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นวันพระแล้วเพิ่นก็สิได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆสะอาดสะอาดแน่ไปวัดไปว่าเนาะค่ะเนาะยายอุบลก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะก็จะหั่น ข่าตะไคร้ต่อนะคะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะขอบคุญขอบคุณหลายสวัสดีค่ะคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนนะจ้า